ป๊อบอายสุดแกร่งโยนก้อนอิฐขึ้นไปบนฟ้า แล้วร่วงลงมาเรียงตัวสวยงามกลายเป็นปล่องไฟในพริบตา ขณะกำลังติดตั้งตู้จดหมาย ตู้จดหมายนั้นกลับจมหายลงดิน เพราะฝูงปลวกผู้ทำลายซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน พวกมันมุ่งเป้าโจมตีบ้านหลังใหม่ของเขา เมื่อป๊อบอายเห็นฝูงปลวกเขี้ยวแหลมคมใกล้เข้ามา เขารีบล็อกตัวเองไว้ในบ้าน แต่ปลวกกลับแทะทะลุประตูและพื้นได้อย่างง่ายดาย ป๊อบอายจึงคิดไวทำไว พับพื้นเป็นทางลาดล่อให้พวกปลวกเดินเข้าไปในถังน้ำได้สำเร็จ วิกฤตเริ่มคลี่คลาย หรือเขาแค่คิดไปเอง แต่ปลวกกลับหนีออกมาได้ พังรั้วบ้านและกินประตูใหม่จนหมดสิ้น ป๊อบอายโกรธจัดคว้าเครื่องบดถนนวิ่งไล่ปลวก แต่ปลวกดันพังสะพานทำให้เขาตกลงไปแม่น้ำซะงั้น ด้วยความโมโห เขาจึงขุดร่องน้ำรอบบ้านเพื่อกันปลวกไว้ แต่ปลวกกลับลอยเข้ามาด้วยกระป๋องโลหะ กินเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น และทำลายทุกอย่างจนบ้านพังพินาศ หลังจากกินอิ่ม พวกปลวกก็นอนตีพุงบนสนามหญ้าอย่างสบายใจ จนกระทั่งป๊อปอายกินผักวิเศษ พลังมาเต็ม เขาสร้างบ้านเหล็กขึ้นใหม่ในเวลาไม่นาน พวกปลวกกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่สามารถแทะทะลุบ้านได้ และในที่สุดป๊อปอายก็พักผ่อนได้อย่างสบายใจ เพราะรู้ว่าบ้านของเขาปลอดภัยแน่นอน